เมื่ออุณหภูมิทั่วไปเริ่มลดต่ำลง สายลมพัดพาเข้าสู่ฤดูหนาว ไม้ป่าชนิดหนึ่งบนยอดภูกระดึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลง จากใบเมเปิลสีเขียวขจี จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงทีละเล็กทีละน้อย ไม่นานนัก สีแดงของใบเมเปิลก็ปกคลุมไปทั่วทั้งป่า ประดุจดั่งไฟเดือนห้าในป่าดิบ เมื่อถึงเวลาต้นเมเปิลจะสลัดใบ เสมือนถอดเสื้อผ้าชุดเก่าทิ้งไป ใบเมเปิลที่ร่วงหล่นเกลื่อนพื้นดิน ดุจพรมสีแดงฉานปูคลุมไปทั้งผืนป่า ต้นเมเปิลที่ไร้ใบ ต่างรอวันที่ฝนหยดแรกจะโปรยปรายลงมา เพื่อที่จะสวมใส่อาภรณ์สีเขียวขจีอีกครั้ง